วันเกิดหลวงปู่โชคอุตตโมสำนักสงฆ์หลวงปู่โชค ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ชมบรรยากาศในงานครับชมบรรยากาศในงาน คืนนี้มีมวยนะครับมีวงดนตรีด้วย ไปประรำพิธีปลุกเสก เหรียญ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับคณะศิลปินนะครับจะฝาก ขออยากหลวงพ่อครับหลวงพ่อเดี๋ยวค่อยควรกับน้องๆนานาชาติได้ไหมครับผมขอจัด
หลวงพ่อพระภิกษุทุกองค์นั่ง ช้างนะครับ
ระบบจัดพื้นที่สักนิดหนึ่ง
นั่งช้างหกเชือก มาสู่ประรำพิธีกองอำนวยการครับ
พอท่านสื่อไปท่านกับน้องๆนานาชาติก็เหมือนว่าทำบุญที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชค แต่จริงแล้วซองนั้นไม่ได้ซองพระป่าของสำนักสงฆ์หลวงปู่โชค น้องๆนะครับ ส่วนศิษย์หลวงปู่โชคนะครับทุกท่านที่จะเข้าร่วมพิธีนะครับท่านสามารถเข้านั่งได้เต็นท์ที่สอง นะฮะเต็นท์ที่สองนะครับ น้องนักวอลเล่มาช่วยพี่เขาตั้งหน่อยเร็วลูกเร็วๆมาตั้งไอ้ อาสนะ อันนี้เขาเรียกอาสนะไอ้ที่ยกมาเหนื่อยเขาเรียกธรรมะ อาจารย์ลืมบอกมึง เอาตั้งเลยลูก ตั้งขึ้นพิง น้องกังเดี๋ยวไม่ตัวหนึ่งช่วยบอกให้ อาคารกาศิลปินนานาชาติได้นั่งประจำที่เลยครับ เน้นเก้าอี้บริเวณด้านใน ที่จะได้เข้าสู่พิธี นะ พระเพียงนี้ว่างพี่ให้นั่งเก้าอี้เลยเดี๋ยวเข้ามาทีละประเทศแล้วก็จะ
ใช่ครับ
เข้าทีละชุดเข้าทีละชุดแล้วครับ ที่หลวงปู่รับไม่ทัน
ลงบันไดดีกว่าครับเจ็บขา
ขออนุญาตนะครับแล้วก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขึ้นนั่งบน
อาสนะพิธี
ที่รับรองอาสนะพิธีนะครับ เรียนเชิญ ขออนุญาตนะครับศิลปินทุกท่านกลับ นั่งเก้าอี้ตอนนี้หลวงปู่มาแล้ว ถ้าเหลือว่าไม่ฟังกันผมปล่อยเลยนะ
เชิญนั่งประจำที่นะครับ ทีมงาน นานาชาติเรานะครับ เรียนเชิญประจำที่เลยนะครับ น้องกังกังประสานงานให้พวกเราประจำที่
จะซิกดาวได้ยังครับ คิดว่าจะเปิดปากกันแค่ครั้งที่สองนะครับคงจะมีครั้งที่สาม
เขาจะได้นี่เขาจองมาแล้ว พวก
ตอนนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับที่นั่งตอนนี้โอ้หลวงพี่ก้อ
ถามพวกนี้ก็รู้
กราบ นมัสการครับ คิดถึงจังเลย
ถูกไง
นมัสการพระคุณเจ้าขึ้นสู่อาสนะ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้เลยครับแค่ทำอาสนะแต่ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ขึ้นไปนั่งนะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บเตรียมไม้ไว้หนึ่งตัว นะครับให้กับหลวงปู่ นะครับเสร็จพิธีเสร็จหลวงปู่ก็จะได้กล่าว โอวาทแสดงพระธรรมเทศนาโดยสปีกเป็นภาษากัมพูชา นะครับเพราะวันนี้เรามีล่าม เสร็จจากหลวงปู่เสร็จแล้วก็คือส่วนพิธี เราก็จัดเรียบร้อย ตอนนี้กลับไปพระเจ้าครับทุกรูปนะครับบริ
อาสนะพิธีกราบนิมนต์ครับ
ขึ้นนั่งได้เลยนะครับ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป พระคุณเจ้าผู้ทรงสมณศักดิ์นะครับ เป็นภาพที่งดงามนะครับ สาธุสาธุ สาธุอนุโมทนามิ นี่นะครับคือพระเดชพระคุณเจ้า
แบกเดี๋ยวไม่ค่อยตั้ง
กราบนิมนต์ พระคุณเจ้าเดินทางขึ้นสู่ศาสนพิธีเพื่อประกอบพิธี เจริญพระพุทธมนต์ เป็นภาพที่งดงามที่อยู่ในจิตใจของนานาชาติและพวกเราชาวพุทธชาวไทย ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
น้องเล่ขอเก้าอี้คลุมผ้า6 ตัว 6 ตัว ที่ชุดคลุมผ้า
เสียงบุญมีเหมือนเดิมไม่รอ เดี๋ยวเวทีครับ ต้องขอขอบพระคุณด้วยมิตรไมตรีจิตนะครับ มาให้ดีมีธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมเข้าคำชู ดีจะอยู่แบ่งภาคเมื่อจากไป คณะศรัทธาสาธุการ
โอเค หยุดนะ
พร้อมเพรียง
ทางคณะศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่โชคนะครับที่อยู่ชั้นนอกจะเข้าร่วมพิธีนะครับเรียนเชิญบริเวณในเต็นท์เลยครับ ฟังนี้ฟังนี้เลย ครับครับครับ ครับสำหรับช่วงต่อไปนี้จะเข้าสู่ในช่วงพิธีของการ ไลฟ์สดเข้าสู่พิธีการของการมุทิตาสักการะ หลวงปู่โชคอุตโมเนื่องด้วยวาระในการเจริญอายุวัฒนมงคลประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ถ่ายทอดสดนะครับทางเพจข่าวชัดประเด็นจริงนะครับซึ่งก็จะแชร์บุญตรงนี้ไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ โชคอุตโมนะครับอีกทีมงานชุดหนึ่งที่จะคอยเผยแผ่บารมีของหลวงปู่เข้าสู่สากลโลกนะครับสำหรับตรงนี้เข้าสู่ช่วงมณฑลพิธีแล้วเรียบร้อยแล้วขอกราบนิมนต์หลวงปู่โชคอุตโม ขึ้นนั่งสู่ธรรมราชที่ได้จัดเตรียมไว้ขอกราบนิมนต์ครับหลวงปู่ครับ
ถ่ายขยายภาพ
อืม
ถ่ายองค์แรกถ่ายขยายเต็มๆ แล้วจะไปพิมพ์
ถ้าจะเอาอย่างนั้น
กล้องได้
แกมาวันไม่ใช่วันงานดีกว่า
โอเค เดี๋ยวหลวงปู่มานะครับหลวงปู่มาทางคณะนะครับก็จะจับเครื่องสักการะนะครับโดยท่านดร.เจ๋งกับคุณกนิกาเป็นผู้นำจับชุดพานพุ่มนะครับ